บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะผู้ใดหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้เวลาก็ เที่ยงกว่าเลยนะครับผม เที่ยง50นะครับผมต้องไปส่งหลานนะครับผม หลานจะกลับไปทำงานวันนี้นะครับ FC เลยไม่ได้อยู่กับทีมเพื่อนร่วมงานนะครับผม ไปครับไปแป๊บเดียวเมื่อกี้จะไปก็นอนรอทำคลิปคลิปหนึ่งครับผม หลานก็ส่งสนามบินนะครับ FC กลับไปทำงานนะครับสู้ชีวิตต่อนะไอ้ที ไปเอาเดี๋ยว ไปว่ากันนะครับเดินทางไปสกลนครไอ้ท่าอากาศยานสกลนคร ร้อนมากเลยที เออ โอ้เมียว
แม่ยักมาให้เธออ่าน
ฮะไม่เกี่ยว ไป เปิดมีมาเปิดอะไรมี
ไม่เอ็กเอาเอ็กอ่ะก็ไปหนักกันมาอยู่แล้ว
ไปเดินทางดิ เอาพยาบาลก่อนจะกลับกรุงเทพเลยนะ ซื้อสิ่งนี้ให้คุณยายนะสิ
ซื้อคุณยายซื้อเครื่องซักผ้าให้คุณยาย
มากับแม่เอกกี้แล้วก็คุณยาย ส่ง นางพยาบาล
นางพยาบาล
จัดเครื่องใหญ่ทีนะ ไหวป่ะไหวนะ โอ้เอาไป ครับผม โอ้นอนแล้วนะ
ได้เหรอลูก
ฮะ
อารมณ์เลยลูก
ได้หนังนี่เลย
อารมณ์ดีเลย
เออ โอ้ ครับครับครับ เด็กเครื่องสภาพใหม่เลยพี่นะ เอาแล้วก็เลยไปส่งละลาสาวเลย
เนี่ยด้วยที่อ่าน แม่แฟนเหรอ
ไปไปไป
แล้วจะไปนะวะ
ไป โอ้ย หลานสาวนะครับก่อนที่จะไปงาน FC ซื้อสิ่งนี้ให้ คุณยายแล้วก็ผมนะครับดีสุดดีใจนะ FC นะ
ใหญ่สุดในห้าง
ใหญ่สุดในห้างเหรอ
จ้า
ต่อไปก็ไม่ได้ใช้มือแล้ว นะครับ FC เออนะครับผมนี่ของแท้นะครับร้านของแท้ตัวตึง FC เดี๋ยวก็จะเดินทางไปสนามบินต่อไปสนามบินเลยนะครับผม FC นะ ดูสนามบิน FC รอให้หลานขึ้นเครื่องก่อนจะกลับ
เอาสู้ๆก่อนงวดหน้าเก่งๆกระเป๋า
โอเคได้
เออเพราะว่าโชคดีโชคดี ตั้งใจ
ไปเยอะก่อน
เออไป
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพูดไทยอยู่เลย
ไปให้เรา
เดี๋ยวดามู
จะไป ของเขาบ่
เออไม่ไปไม่ไปไม่ไป
<laughs> ครับหลานก็ เดินทางครับ
ไปถ่ายร้านก่อน
ขอเดินทางปลอดภัยนะ
ให้ร้าน
สู้งานต่อไปนะครับผม
ส่งร้านขึ้นเครื่องก่อน
เออ
ร้านกำลัง ไอ ยื่นบัตร
เออผมไม่รู้ผมไม่เคยขึ้นสักทีเลย
อ๋อนั่นแหละยังบอกอยู่นี่แหละกำลังยื่นบัตรอยู่กำลัง
เออเดี๋ยว <laughs> แต่ผมไอผมไปคนเดียวไปไม่ถูกผม
ว่ารอบเครื่องรอบนี้แมนอยู่บอเพิ่นก็กำลัง
เหรอ
แมนเพิ่นก็จะเล่นยางเข้าไปข้างในแล้ว
ไปร้าน สู้ต่อไปสู้ต่อไป
อ่ะสู้สู้สู้คุณพยาบาล
เดี๋ยว ปีหน้าก็ พบพ่อกันไหม
ปีนะเมื่อกี้เด็กก็เวจะเมื่อกี้อันโว
เออ
เดี๋ยวก็เวไป ให้สำรวจกระเป๋าก่อนเขาเช็คกระเป๋าก่อนอีกครั้ง
เหรอ วินาทีน้ำตาไหลนะพี่นะ มีเวลามีพบมีพระเนาะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่
มีพบต้องมีจากมีพรากต้องมีเจอ
ครับผมด้วยภาระหน้าที่เนาะ ชีวิตเราต้องสู้ต่อไปนะ FC
เนี่ย เดี๋ยวมุดไว้มุดไว้
นะร้านก็ไปโชคดีร้าน
กำลังร้านยังไม่หันหน้ามา
เลี้ยงมากับมือเลี้ยงมากับมือไปแล้ว
<laughs> เลี้ยงมากับมือ
<laughs> เลี้ยงมากับมือเอา
โตของกัดกอง อะไรมาส่องวาทูจ้า
นาง โอ้เคยเนาะเราไม่เคยเราก็จบเลยเรา
เราไม่เคยขึ้นเครื่อง
รู้ชั้นนี้เลยกี่ขึ้นรู้ชั้นนี้ <laughs> ไปเรา
ดาปินจะไว้
เนี่ย
เจ้าปินจะไว้ ให้ร้านหันหน้ามาก่อน สแกนหน้าตาก่อน
เด็กสมัยนี้เขาไม่กลัวแล้วเขาไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยความห่วงเราห่วงอย่างเดียว
ปิ๊กเลย
ห่วงไป
กลัวก็เดือ
กลัวยายกลัวเขาตบ เก่งเกิน
อืม
คุณยายห่วงอย่างเดียวไอ้สิห่วงเขาตบ
<laughs> เพราะว่าเก่ง
ห่วงเรื่อ
กล้านะไม่ต้องพูดถึง
เกิน
งความเอาตัวรอดในเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับผม
ตกไป
ยายกลัวอย่างเดียว กลัวเขาตบ
กลัวแต่เพื่อนฝูงตบ
เพราะว่าเก่งเกิน
เก่งเกิน
<laughs> เออปากประจัดเกิน
ก็ไม่กลัวใครอีก
ครับ
และไม่กลัวใครอีกเลย
ครับ
เก่ง
เขาก็มีนะเขาก็มีเทคนิคเขาแล้วเขาก็มีวิชาเขาเลยเอาตัวรอดแหละ
สมกับนางเรียนสูง
เอา กลับกี่วันห้าวันบ่
5 วัน
เหรอ
ลาพัก5 วัน บัสเรียจะให้เลยละไก่
เอา
นั่งแล้วนั่งแล้วไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปบายบายมุก
เราดูเลยดูบิน โลกขึ้นเหรอ หนักแต่ทีเอ้ยออกทางผิดนะผมไม่เปิดให้ โอ้
ออกทางปิด
มากับผู้เฒ่าเลยเว้ย
ยูทูบอะไรไม่รู้
อาศัยบ่ได้เลย โอ้สุดหายพี่นะ
นั่นแหละไม่รู้
เอา นี่ว่ามีประตู
นึกว่ามีประตูตัวเดียว
เออ เพราะว่าเขาทำผิด เขาไม่ทำสองประตู ออก เออ เขาทำผิด เราถูกแล้ว
เครื่องอันนี้นะ ลงทางแล้ว
เออ
ขนาดไม่ได้ขึ้นเครื่อง ถ้าขึ้นเครื่องเนี่ยจะขนาดไหน
จบเลยเรา สงสัยปีนขึ้นข้างหน้าเครื่องบินเลย โอเคครับผม คลิป FC เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไปส่งหลานสาวนะครับ
ขึ้นเครื่อง
เอาขึ้นเครื่องกลับทำงานต่อ ลุยงานต่อนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ ครับผม ครับ ครับผมครับ แจ๋วดีไง
สวัสดีจ้า
เออ ไหว้สวย ไหว้สวย